สวัสดีครับ ฟิสิกส์เรียนเองเก่งได้กับครูพนัสวันนี้นะครับ มาพบกันในเรื่องของความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ ในการวัดปริมาณต่างๆนะครับ ด้วยเครื่องมือวัดเนี่ยนะครับ เพื่อ ใช้เป็นข้อมูลในการวิเคราะห์การทดลองนะครับ มันไม่มีการวัดใดนะครับที่มีความแม่นยำ จนไม่มีความผิดพลาดเลยไม่มีนะครับ มันจะต้องเกิดความผิดพลาด ความคลาดเคลื่อนขึ้น ทุกครั้งไป ไม่มีเครื่องมือใดในโลกใบนี้นะครับ ที่ วัดแล้วได้ค่าจริงออกมา มีแต่วัดแล้วใกล้เคียงค่าที่มันเป็นจริงได้มากที่สุด เมื่อมันใกล้เคียงนะครับ มันก็เลยถือว่ามีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ เครื่องมือวัดที่มีความละเอียด เครื่องมือวัดที่ดีนะครับ ก็จะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนน้อยนะครับ ซึ่งมันก็จะแพงนะครับ นอกจากนี้นะครับ ความคลาดเคลื่อนนอกจากขึ้นอยู่กับความละเอียดของเครื่องมือแล้วนะครับ ยังขึ้นอยู่กับวิธีการสถานการณ์ แล้วก็ประสบการณ์ของผู้วัดด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น นะครับ เราวัดความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปิงปอง ลูกปิงปองกลมๆนะครับ เราให้ชื่อว่า A เนาะเนี่ยให้ชื่อว่า A เป็น ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปิงปอง เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ จากฝั่ง หนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งของทรงกลมของลูกปิงปองอะเนาะ ซึ่งวัดได้ 2.5 เซนติเมตรกว่าๆไม่ถึง 2.6 เซนติเมตร อันนี้คือความละเอียดนะครับ ดังนั้นเราต้องบันทึก การประมาณด้วยสายตาด้วยนะครับ อาจจะเป็น 2.55 2.54 2.56 เลข 5 4 6 นี่คือ การประมาณด้วยสายตาเนาะ ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะประมาณไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดโอกาสผิดพลาดขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็คือ 2.55 ผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนไป บวกลบ 0.01 เซนติเมตร คำว่า 2.55 บวกลบ 0.01 เซนติเมตร หมายความว่า ความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของลูกปิงปองเนี่ยอาจจะมีค่า ถ้าเราเอา 2.55 เนี่ยลบ 0.01 ก็จะได้ 2.54 ถ้าเราเอา 2.55 บวก 0.01 ก็จะได้ 2.56 นะก็คือค่าที่เราวัดได้นะครับ มีค่าสูงสุดคือ 2.56 ต่ำสุดคือ 2.54 ก็คือค่าของความยาวจะอยู่ระหว่างนี้ ใครวัดแล้วความยาวอยู่ระหว่างนี้ก็ถือว่ายอมรับได้ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่า ในการวัดปริมาณแต่ละปริมาณนะครับย่อมมีโอกาสผิดพลาด คลาดเคลื่อน นะครับเราเรียกความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนนั้นว่า เดลต้า มีบวกลบด้วยนะครับบวกลบเดลต้า A อันนี้เป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้แทนการคลาดเคลื่อนไปนะครับบวกก็คือเพิ่มขึ้นลบคือลดลงเหมือนตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างไปตรงนี้ นะครับ สัญลักษณ์คือบวกลบเดลต้า A หรือเราเขียนว่าได้ว่า ปริมาณ A คลาดเคลื่อนหรือบวกลบเดลต้า A นะครับ ไปกันต่อ คราวนี้กรณีที่การวัดนั้นมีหลายปริมาณนะครับมีหลายปริมาณเช่นวัดปริมาณ A B C ทุกปริมาณก็ต้องมีความคลาดเคลื่อนนะครับ สังเกตว่าถ้าเราวัดปริมาณ A ความคลาดเคลื่อนหรือเดลต้าเราก็จะใช้ตัว A เหมือนกัน ปริมาณ B คลาดเคลื่อนก็เป็นเดลต้า B ปริมาณ C คลาดเคลื่อนเดลต้า C นะครับหรือเขียนเป็นผลการวัดได้ว่า A คลาดเคลื่อนหรือบวกลบเดลต้า A B บวกลบเดลต้า B และ C บวกลบเดลต้า C โอเคเนาะไอตัวข้างหลังบวกลบนี่แหละคือความคลาดเคลื่อนซึ่งความคลาดเคลื่อนอาจจะบวกหรือเพิ่มขึ้น ความคลาดเคลื่อนมันอาจจะลบหรือลดลงจากค่านั้นได้นะครับ ซึ่งมันมีเสมอนะลูกเนาะในการวัดทุกค่าเลยนะครับ ต่อไป การบวกหรือลบกันนะครับ การบวกหรือลบกันหมายถึงว่าการเอาค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยหรือปริมาณที่มีความคลาดเคลื่อนมาบวกลบกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรานำปริมาณที่มีความคลาดเคลื่อนนะครับมาบวกลบกันค่าความคลาดเคลื่อนของผลลัพธ์ ต้องคิดจากความคลาดเคลื่อน จริงนะครับบวกกันเสมอ บวกกันเสมอนะลูกนะ ยกตัวอย่างเช่น R เท่ากับ A บวก B R คือผลลัพธ์เกิดจากปริมาณ A บวกปริมาณ B นะครับ เดลต้า R หรือความคลาดเคลื่อนของ R ก็จะมีค่าเท่ากับ เดลต้า A บวกเดลต้า B เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เรามีปริมาณ A อยู่สมมติมี A บวกลบ A เดลต้า A นี่เป็นปริมาณที่1นะครับ B บวกลบเดลต้า B เป็นปริมาณที่2เนี่ยเราต้องเอา2สมการ2ปริมาณนี้มาบวกกันโจทย์ต้องการเอา2ปริมาณนี้บวกกัน A กับ B นะครับขั้นที่1ก็เอา A กับ B บวกกันก่อนนะครับ จากนั้นความคลาดเคลื่อนบวกกันเสมอก็เอาเดลต้า A บวกกับเดลต้า B นะฮะบวกกันเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะหา A ลบ B นะครับ การหา A ลบ B เนี่ย ก็ยังต้องเอาเดลต้า A บวกเดลต้า B เหมือนเดิมนะครับ ทันไหมฮะ การบวกทั้งบวกและลบในความคลาดเคลื่อนบวกกันเสมอเห็นไหมฮะ แต่ถ้ามีการเพิ่ม2เท่าของปริมาณใดปริมาณหนึ่งความคลาดเคลื่อนก็ต้องเพิ่ม2เท่าเช่นกันแต่ก็ยังคง บวกกันเสมอนะครับความคลาดเคลื่อนไม่ว่าเราจะเอาปริมาณนั้นมาลบกันก็ตามนะครับ ต่อไปการคูณและการหารนะครับ ถ้ามีความคลาดเคลื่อนติดอยู่การคูณและการหารให้พิจารณาหาเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยละ ซึ่งเราเรียนมาแล้วนะครับในการปรับพื้นฐานความรู้ทางฟิสิกส์นะครับหรือคณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ ถ้า จำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูนะครับเรื่องของร้อยละใน การเรียนปรับพื้นนะครับ การพิจารณาหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน ให้พิจารณามาก่อนนะครับในการคูณหารเนี่ยให้เราหาเปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อน โดยนำเปอร์เซ็นต์นั้น มาบวกกันเหมือนเดิม นะครับก็คือมันก็จะคล้ายๆกับ การบวกลบนี่แหละก็คือเอาความคลาดเคลื่อนเนี่ยบวกกันเสมอ แต่ถ้าเป็นแบบคูณหารเนี่ยให้คิดเป็นร้อยละออกมาก่อน แล้วค่อยเอามาบวกกันยกตัวอย่างเช่น นะครับยกตัวอย่างเช่น เรามีปริมาณ A B C นะครับ ความคลาดเคลื่อนของ A ก็คือเดลต้า A ส่วน A คูณ 100 ความคลาดเคลื่อนของ B ก็คือเดลต้า B ส่วน B คูณ 100 เดลต้าคือความคลาดเคลื่อนเนาะเราแปลงให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือหาร A ส่วน100หาร B ส่วนคูณ100หาร C คูณ100นะครับเช่นเราต้องการ หาค่า A คูณ B เราก็เอา A คูณ B ไปตามปกติก่อนครับเอา A คูณ B ไปตามปกติ จากนั้นเราแปลง เห็นไหมฮะเนี่ยวงกลมที่ครูวงเนี่ยคือการแปลงความคลาดเคลื่อนให้อยู่ในรูปของร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะครับจากนั้นก็เอามาบวกกันเห็นไหมครับ แต่นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อเรานำมาบวกกันปุ๊บเราถอดตัวร่วม100ออกไปได้เห็นไหมฮะ เราถอดตัวร่วม100ออกไป เนี่ย ก็จะเหลือเดลต้า A ส่วน A บวกกับเดลต้า B ส่วน B ทั้งหมด คูณ100ซึ่งบรรทัดนี้นะครับมันจะอยู่ในรูปของร้อยละตรงก้อนนี้ แต่เราอยากแปลงจากร้อยละให้กลับมาเป็นค่าเหมือนเดิมให้เราคูณด้วย ผลลัพธ์ของ A คูณ B ส่วนร้อยอีกครั้งหนึ่งซึ่งร้อยตัวนี้สุดท้ายก็จะตัดกันก็จะได้สูตรลัดมาเป็นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการหาความคลาดเคลื่อนของการ คูณและการหารนะครับ ความคลาดเคลื่อนหรือเดล บวกลบตรงนี้นะครับเกิดจากเดลต้า A ส่วน A บวกเดลต้า B ส่วน B ทั้งหมดนี้คูณกับ A คูณ B อีกรอบหนึ่งนะครับ การหารก็เช่นกันครับก็จะได้เดลต้า A ส่วน A บวกเดลต้า B ส่วน B แล้วก็เอาทั้งหมดนี้คูณกับ A ส่วน B อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปถ้ามีการยกกำลังสองนะครับเช่นเอา B ยกกำลังสองก่อนแล้วค่อยคูณกับ A เราก็กระทำไปตามคณิตศาสตร์ก่อนนะครับ A คูณ B กำลังสองต่อไปความคลาดเคลื่อน ความคลาดเคลื่อนเดี๋ยวเราไปดูตรงสูตรลัดเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ปกติก็จะเป็นถ้าเป็นการคูณก็จะเป็นเดลต้า A ส่วน A บวกเดลต้า B ส่วน B เนาะแต่ถ้า B ยกกำลังสองให้เอา 2 มาคูณด้วย นะครับ แล้วก็คูณกับผลลัพธ์อันเดียวกันกับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ยกกำลังสองคือเอา2มาคูณ ถ้ามีการติด root นะครับของ c นะฮะสังเกต c นะครับ ถ้ามีการติด root มันจะคูณด้วย1ส่วน2นะครับ เพราะ square root คือยกกำลัง1ส่วน2จำได้ไหมฮะ การ square root คือยกกำลัง1ส่วน2นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคูณการหารสุดท้ายก็เอาความคลาดเคลื่อนมา บวกกันเหมือนเดิมนะครับ จบแล้วนะครับ การ บวกลบตัวเลขที่มีความคลาดเคลื่อนก็จะมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ